เรื่องของพระเครื่องบ้างครับน้องแชร์คุณอู๋ท่านผู้ชมครับพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับหนึ่งในเบญจภาคีเบญจภาคีเนี่ยตรียัมปวายเคยให้คำจำกัดความไว้ว่าสมเด็จบางนางหนาท่านว่าไว้พระรอดนุ่มหนึกในคล้ายสีผึ้งผงสุพรรณดินกรองต้องตาตรึงซุ้มกอซึ้งแร่มะขามงามจับใจเป็นวัตถุมงคลที่เรานะครับเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราให้เราทำคุณงามความดีท่านผู้ชมครับแต่มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับพี่เลนนะท่านผู้ชมเอาสมเด็จวัดระฆังนะครับพันเทปกาวก่อนแล้วผูกไว้กับแปะไว้กับประทัดลูกบอลท่านผู้ชมอันเล็กๆอยากจะลองดีครับว่า
ครับ
วัตถุมงคลของสมเด็จโตท่านนะครับบารมีท่านจะขนาดไหนและพุทธานุภาพของท่านนั้นจะเหนียวไหม ดูคลิปนี้ครับ คุณเป็นอะไรเนี่ย
เขาร้องอะไร
เอออะไรอ่ะ
คือเหมือนจะดีใจว่าโอ้เหนียวจริงเนี่ยจุดชนวนไปแล้วเนี่ยแต่มันไม่ระเบิดมันด้าน
แต่ร้องเหมือนทรมานเลยนะเมื่อกี้
สติครับสติ
เออ
นี่ฮะไม่ระเบิดนะท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นมีอีกคลิปหนึ่งทีมงานสลับไปอีกคลิปหนึ่งนะคราวนี้ลอง พระเครื่องสายเหนียวบ้างครับฝั่งธนนี่ฮะเหรียญหล่อเขาเรียกว่าเหรียญจอบหลวงพ่อไปล่วัดกำแพงนะครับคนฝั่งธนเนี่ยโอ้โหนับถือกันมากสายเหนียวตัวจริงนะครับเหมือนเดิมนะบริกรรมคาถาก่อนจากนั้นท่านผู้ชม จุดประทัด ไม่ระเบิด
มันดับไปเฉยๆเนาะ
มันดับไปเอง
เออ
ทีนี้เสร็จท่านผู้ชมครับนะมาอีกรอบหนึ่งนะลองดีกับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่รอบที่สอง เท่ากับเป็นครั้งที่สามแต่กับสมเด็จเป็นครั้งที่สอง
ค่ะ
ท่านผู้ชมดูนะเอาเทปกาวพัน
โอ้
อย่างนี้นะ แล้วดูด้านหน้าเห็นไหมลูกแต่ไม่หมดเลย
เต็มไปหมดเลย
โอ้
เฮ้ย
อันตรายมากอ่ะ
โอ้
โปรดแสดงปาฏิหาริย์ด้วย
ทำไมถึงทำอย่างนี้
เออ
สรุปรอบนี้พังใช่ไหม
คราวนี้พังหมดเลยฮะ ท่านผู้ชมครับดูอีกทีก่อน ระเบิดไม่เหลือเลยนะฮะ
โปรดแสดงปาฏิหาริย์ด้วย
คนในโลกออนไลน์ดูปั๊บเนี่ยนะผมอยากจะพูดต่อจริงๆแต่พูดไม่ได้
อือหือ
นะครับอาจจะต้องให้นักคอมพูด
เออเออ
ทีมข่าวช่อง8ครับได้ไปนิมนต์พระเดชพระคุณนะครับก็คือท่านเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารนะครับซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นโท พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพประสิทธิคุณครับท่านเจ้าอาวาสท่านเมตตาบอกกับเรานะครับบอกว่าโยม ต้องมีสตินะ
เขาก็นานแล้ว
ไม่ควรทำ
ปัจจุบันก็คง
ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องที่สมเด็จโตท่านจะสร้างไว้หรือจะเป็นเกจิอาจารย์รูปอื่นนะครูบาอาจารย์ท่านอื่นท่านสร้างเอาไว้นะครับก็ไม่ควรทำ
ไป ในที่ประชุมใหญ่ๆที่เป็นข้าราชการใหญ่ๆส่วนมากหลวงปู่ท่านก็
และที่ผ่านมาเนี่ยสมเด็จท่านก็ไม่เคยไปอวดอ้างสรรพคุณนะครับไม่เคยอวดอ้างอุตรินะครับว่าท่านเหนียวอย่างนั้นเหนียวอย่างนี้ท่านไม่เคย
สร้างแล้วก็ท่านก็แจก คนไปคนนี้ไปท่านก็ไม่ได้ อ้างอวดสรรพคุณว่า ป้องกันปืนได้ป้องกันระเบิดได้ไม่ใช่
ท่านสร้างไว้นะครับหนึ่งเลย 84,000 องค์ก็คือตาม
เพียงแต่ ให้ไว้เป็นกำลังใจ
84,000 ธรรมพระธรรมขันธ์ นะครับแล้วก็สร้างไว้เนี่ยเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาก็คือเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
เวลาจะทำอะไรก็ให้นึกถึงคุณงามความดี ส่วนนี้ต่างหากไม่ใช่ที่เอา
แล้วใครที่มีวัตถุมงคลของล้ำค่าของที่เป็นมหามงคลแบบนี้
ระเบิด มันไม่ใช่เรื่อง ที่จะทดลองแบบนั้น
ควรจะมีไว้แล้วก็สวดมนต์
ท่านมีแล้ว
ขอพรถึงท่าน
สวดมนต์ไหว้พระ
และที่สำคัญเรื่องที่โยมคนนี้ทำนั้น
ที่ขอพรท่านปู่
พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่ามันไม่สมควร
ช่วยชี้แนะด้วยอย่างนั้นอย่างนี้ ช่วยเขาเรียกแผ่บารมีให้ลูกทำค้าขาย
ลองฟังกันดูฮะ
ที่สร้างแล้วก็ท่านก็แจกคนนั้นไปคนนี้ไปท่านก็ไม่ได้ อ้างอวดสรรพคุณว่า ป้องกันปืนได้ป้องกันระเบิดได้ไม่ใช่เพียงแต่ ให้ไว้เป็นกำลังใจเวลาจะทำอะไรก็ให้นึกถึงคุณงามความดีส่วนนี้ต่างหากไม่ใช่ที่เอาพันก็ระเบิด มันไม่ใช่เรื่องที่จะทดลองแบบนั้นถ้าไม่ได้ป้องกันอภินิหารก็ป้องกันระเบิดไม่ใช่อย่างนั้นนะอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง นะไม่ควรทำ
อีกรูปหนึ่งครับท่านผู้ชมครับแน่นอนเราต้องไปนิมนต์พระพยอมกัลยาโนเจ้าวาดวัดสวนแก้วนะครับที่นนทบุรี
จะให้สัญญา
ท่านก็บอกว่าอย่าหาทำนะครับ
ว่าจะไปด่า ว่าใคร
นะท่านบอกแบบนี้ครับน่าว่าคนที่มีวัตถุมงคลของขลังแล้วแต่ไม่เชื่อมั่นอันนี้นะแล้วไปทำแบบนี้ลบหลู่
หยาบหยาบคายตีหัวหมาด่าแม่เพชรไม่ได้ หรือไปล่วงละเมิดภรรยาผู้อื่น ของจะเสื่อม
ครูบาอาจารย์ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อันเนี้ยทำให้อยู่ในศีลในธรรม
ส่วนพระสมเด็จพระเครื่องนะวัตถุมงคลนั้นมีไว้เพื่อเป็นสิ่งเตือนใจให้อยู่ในศีลในธรรมนะครับถ้าไม่อยู่ในศีลในธรรมแล้วนะครับของพวกนี้
ทำให้อยู่รอดปลอดภัยเหมือนไม่มีความเชื่อมั่นในของเหล่านั้น คนที่ไม่เชื่อมั่นในเรื่องวันนี้จะไม่ค่อย ประสบความสำเร็จในเรื่องขลังหรอก
ก็ไม่ต่างอะไรจากผงธรรมดาทั่วไปดินธรรมดาทั่วไปโลหะธรรมดาทั่วไป
มีแต่จะเสื่อมจะเจ็บ ได้ทุกข์ได้ร้อนได้โทษ
มีแต่เสื่อมลงเสื่อมลง
ได้ภัย
คนที่เอาไปแล้วประพฤติตัวเลวก็ไม่ควรนะครับได้ของดีพระพยอมท่านบอกว่ายิ่งควรจะต้องทำตัวดีเหตุการณ์เช่นนี้ไม่ควรทำครับ
เพราะนั้นของพวกนี้มันมีทั้ง ดาบสองคม เหมือนไม่มีความเชื่อมั่นในของเหล่านั้น คนที่ไม่เชื่อมั่นในเรื่องวันนี้จะไม่ค่อย
พุทธคุณคือนึกถึงคำสั่งสอนเนาะ
ประสบความสำเร็จในเรื่องขลังหรอก
ที่อยู่ในพระไตรปิฎกนะคะ
มีแต่จะเสื่อม
ครับ